สวัสดีนะครับทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มีเรื่องมีราวที่จะ มาแชร์ให้ เอฟ ซี ได้ตาสว่างกันนะครับ ได้รู้ถึงความจริงจาก ช่องคอยบอกเจ้าแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ท่านได้รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่จริงนะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่นาที นะครับ หรือช่องคอยบอกเจ้าแล้ว มีข้อมูลนะครับ นะ ไปฟังกันว่าเรื่องอะไรนะครับ เอฟ ซี
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วท่านครับผม นะครับ อี พี นี้ก็นะครับจะมาพูดถึงไอ้ลูกทอพีนะครับ นะครับ นะครับลูกทอพี ได้หลุดออกมาแล้วครับสิครับ นะครับ ผมจะมาพูดถึงวันนี้วันนี้เห็นลูกทอพีทำคลิปพาคุณยาย ไปชมบ้าน ที่เถียงนา มูลค่าห้าแสนหกแสน ของลูกทอพีคนนี้ นะครับ ก็นะ ถ้ามันเป็น เงินที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์เราก็ยินดีด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้าเงินที่ได้มาแบบ ได้มาแบบยังไงครับ ได้แบบเทาๆหรือดำๆเราก็ต้องตรวจสอบมันต่อไป วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหตุผล นะครับทำไมยายถึงไม่ไปบ้านป้า บ้านลุงบ้านป้า นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเหตุผลทำไม ยายถึงไม่ไปบ้านลุงบ้านป้านะครับ ครับสิวท่าน มันก็มีประเด็นครับ เพราะอะไรเพราะทำไมยายถึงไม่ไปยายเอาข้อความนี้ขึ้นมาอ้างว่า ไปยูทูบเบอร์ถ่ายถ่ายยายแล้วเอาไปลงเขาเสียหายทำให้ยายเสียหายจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมรู้ความจริงมานะครับผมรู้ความจริงมาครับ ความจริงที่ยาย ไม่ไปบ้านป้ากับลุง หนึ่ง หนูผีหรือลูกทอผีสั่งไม่ให้ไป นะครับ หนูผีลูกทรพีสั่งไม่ให้ไป นี่คือเหตุผลที่ยายถึงไม่มา ข้อสอง ยายถ้ายายเข้ามา แล้วคนที่อยู่เบื้องหลัง จะมองยายยังไง ทำใจลำบากครับ ทำใจลำบากนี่คือ สิ่งที่ยายไม่มาบ้านลุงบ้านป้า นะครับ เพราะ หนูผีมันได้ออกมาพูดแล้ว ว่ายายรู้ดียายมีข้อมูลเยอะอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น จริงครับยายมีข้อมูลจริงครับ ข้อมูลเหมือนไอ้ลูกทอพีที่รู้นะครับ ว่าใครทำน้อง ฟังนะครับ เอฟ ซี ท่านฟังและเข้าใจครับแล้วคิดวิเคราะห์ตามผมไปแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยในคลิปนี้นะครับ บ้านป้าบ้านลุง อีกฝั่งหนึ่งเขาจะมองยายยังไง กลัวยายจะเอาความลับมาเปิด กลัวยายจะเอาความลับที่ซ่อนเร้นไว้มาคุยกับลุงกับป้าหรือเปล่า นะครับ และยาย ก็ไม่ไปบ้านน้องผลไม้เหมือนกัน เพราะอะไรที่ยายไม่ไป เพราะเขาสั่งให้ยายอยู่แต่บ้านไม่ต้องไปไหน นะครับเขาสั่งยายได้นะครับยายฟัง แต่เขาไม่สามารถสั่งคุณตาได้ เข้าใจตามเข้าใจตามที่ผมพูดไหมครับ เพราะอะไรเพราะมันมีคนสั่งมีคนอยู่เบื้องหลัง ที่สั่งไม่ให้ยายไปบ้านนู้นไม่ให้ยายบ้านนี้ให้ยายอยู่บ้านซื่อๆสั่งยายได้และสั่งตาเหมือนกันแต่สั่งตาตาไม่เห็นด้วย ตาไม่เล่นด้วย ตาเลยถูกปลดออกจากบ้าน เอ เอฟ นะครับ ตาถูกปลดออกจากบ้าน เอ เอฟ เขาสั่งตาตาไม่ทำตามเพราะตาไม่ชอบสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่ไม่ยุติธรรมตาไม่ชอบตาชอบความยุติธรรมและตรงไปตรงมา ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนี่คือนิสัยของคุณตา แต่ยาย กลับไปฟังเขา เขาสั่งไม่ให้ไปยายก็ไม่ไปแต่ยายเอาเหตุการณ์ว่าถ้าไปแล้วยูทูบเบอร์มาถ่าย และเอายายไปลงเสียหายมันเลยทำให้ยายไม่อยากไปนี่คือข้ออ้าง ข้อที่แท้จริงก็คือยายถูกสั่งจากหนูผีแล้วหนูผีถูกสั่งมาอีกทีหนึ่งก็คือนายหนูผี ต้องทำแบบนี้ต้องอยู่อย่างนี้หนูผีต้องพูดแบบนี้หนูผีต้องให้ยายทำแบบนี้อย่าไปยุ่งอะไรกับใคร เป็นดีที่สุด เพื่อความอยู่รอด นะครับนี่ผมกำลังออกมาแฉ พฤติกรรมและข้อมูลที่ผมได้มานะครับ มันเป็นแบบนี้ ยายถึงไม่ไปบ้านลุงบ้านป้ายายถึงไม่ไปบ้านแม่ผลไม้เขาสั่งให้ยายอยู่เฉยๆให้อยู่บ้าน ไอ้หนูผีสั่งครับ ไม่มีใครสั่ง หลุดออกมาแล้วครับมันสั่งคุณตาไม่ได้เลยครับ มันก็เป่าหูคุณยายช่วงนั้นให้คุณยายบอกคุณตา แต่คุณตาไม่ฟังคุณยายเพราะอะไรล่ะเพราะเขาเป็นลูก นี่คนเป็นพ่อแม่คนต้องเหมือนตานี่อย่างน้อยยังเห็นเขาเป็นลูก ลูกจะทำหรือไม่ทำก็ต้องถามลูก ต้องฟังลูก ไม่ใช่ฟังคนนอก โดยที่ไม่ใช่คนในครอบครัว นะครับ ผมขอตบมือให้กับคุณตาครับ กับความยุติธรรมของคุณตา คุณตาเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ แต่ คุณยาย ไม่ใช่อย่างนั้นเลย นะครับ คุณยายบอกว่ายายรักลูกลูกทุกคน คำพูดมันไม่สามารถพูดได้ แต่การกระทำมันสามารถการันตีได้ ทุกวันนี้ เอฟ ซี เขาก็ดูออกว่ายายมีลักษณะรู้สึกอย่างไรกับใครและกับใคร นะครับรู้สึกอย่างไรกับใครและกับใคร นะครับ เอฟ ซี เขาดูออกครับ เอฟ ซี ไม่ได้โง่ครับนี่คือความลับมันแตกออกมาอีกแล้วครับ สาเหตุที่ยายไม่ไปบ้านป้าเพราะอะไร หนึ่งเขาสั่ง สอง ไม่ชอบลูกเขย ปากบอกว่าชอบแต่ใจลึกๆไม่ชอบลูกเขยคนนี้เลย นะครับ นะครับปากบอกว่าชอบลูกเขยทุกคน แต่ในใจลึกๆไม่ชอบลูกเขยคนนี้เลยเพราะลูกเขยคนนี้ จนเมื่อก่อนจน แต่เป็นคนขยันและชอบช่วยเหลือสังคม ยายไม่ชอบยายชอบคนรวย คนที่มีชื่อเสียง เหมือนนายคนหนึ่ง นะครับ แล้วมีกำลังก็มีปมเรื่องที่ดินกันด้วยแต่ผมไม่ขอพูดปมเรื่องที่ดิน ของน้องยายเนี่ยรู้นะผมรู้มา กับลุงเนี่ยผมรู้แต่ผมไม่ขอพูดรายละเอียดตรงนี้ มันเลยเป็นปมทำให้ยาย เกลียดลุง เรื่องที่ตรงนี้ อยากรู้ไหมครับ เดี๋ยวถ้าให้สุดๆผมจะออกมาพูด นะครับ เรื่องที่แปลงนี้ที่น้องชายยาย ขายกับลุงแต่มันมีปัญหากัน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในพีต่อไป นะครับ นี่คือสาเหตุคลิปนี้เราพูดถึงสาเหตุ เอฟ ซี ตาสว่างแล้วครับ มันมีนายสั่งไอ้ลูกทอพีและลูกทอพีก็สั่งทุกคน ว่าห้ามไปเหยียบบ้านลุงบ้านป้า นะครับถูกสั่งครับ ไอ้ลูกทอพีสั่งครับความลับแตกออกมาแล้วครับ นะครับความลับแตกออกมาอีกแล้วครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดไปเป็นเรื่องจริง แล้วในใจลึกๆยายไม่ชอบลูกเขยคนนี้เลยเพราะอะไรเพราะมีปมกันมาก่อนหน้านี้ นะ มีปมมาก่อนนี้เรื่องน้องชายยายที่บวชเป็นพระผมรู้ดีแต่ผมยังไม่พูด ใจเย็น ถ้าไอ้ลูกทอพียังไม่หยุด โดนแน่นอน
อะไรนะคะ
ประจานแน่นอนครับ ถ้ายังไม่พูดถึงผมยังไม่พูดถึงลุงกับป้าในทางที่เสียหาย โดนแน่นอนครับ นะครับมันมีปม นะครับ
พูดนะ พูดด้วย
แต่คลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ เอฟ ซี ตาสว่างนะครับออกมาอย่าไปดูมันอย่าไปให้ค่ามัน ฝากติดตามช่องค่อยบอกเจ้าแล้วให้ถึงแสนซับด้วยนะครับแล้วก็ช่องค่อยลืมบอกเจ้า สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ